โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Yu-Gi-Oh! DuelLinks นั่นเองครับ โดยผมกลับมาเล่นใหม่นะครับ เห็นมันอัพอะไรใหม่เยอะแยะ ก็เลยกลับมาเล่นดูว่าตอนนี้เป็นยังไงแล้ว ผมเคยเล่นเกมนี้เมื่อ มันเล่นมาประมาณปีหนึ่งได้แล้วมั้งอืมดูดิจะเป็นยังไง แล้วผมตอนผมเล่นตอนที่ยุคบูไอเกอร์นะครับ เนี่ยเด็กไคบะ นี่วันนี้ผมจะได้เอาไคบะไปเล่นเหมือนกันหนึ่งนะ ไม่ได้กลับมาเล่นนาน ขอเช็ค deck ก่อน อ่า ปึ๊บ นี่ผมจะมา return มาโชว์เล่นสดเลย ให้ดู deck ผมเลยสิ ไม่เล่นนานแล้วนะเฮ้ยนี่มัน deck fusion นี่ว่า <laughs> ตอนนี้ ban list เป็นไงบ้าง อุ้ยนี่เหลือใบเดียวแล้วเว้ย โดนเหลือใบเดียวแล้วอะ ตอนนั้นผมยังใส่ได้สองสามใบเลย อืมปรับไปเยอะเว้ย นี่ deck fusion ข้ามมังกร เป็น deck กัน อ่า deck นี้เป็นไง alternative โดนอะไรมาห้ามใส่ โอ้โห อ๋อไอ้นี่โดน limit นี่ไง ผมใส่ไปสองใบ ใส่ไม่ได้โดน limit แล้ว งั้นก็ออก อืม จัด deck โชว์เลย อ่าก็นึงนะ เอาตัวนั้นมาสิ ซิงโค อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหน นี่ ปั๊บ ใส่บูอายตัวนี้ไป ใส่ทำไมออกไป ปึ๊บ อืม เจ๋ง ป่าวะ เออเนี่ยแหละประมาณนี้แล้วนะ ผมไม่รู้ว่าสมัยนี้ยังเล่นได้หรือเปล่า ตอนนั้นผมเอา skill อะไรไปวะ อ่า ไม่ใช่ เฮ้ย อันนี้แหละใช่ป่ะ ไม่ใช่ Ultimate Dragon ไหม คืออะไรอะ Alternative Evolution ก็นี่ใช่ป่ะที่มันโชว์บูโชว์บูไอสองใบจะได้การ์ดฟิวชั่นใช่ไหม อ่า นี่แหละ ดูดิยุคนี้เล่นได้เปล่า แล้วก็หาการ์ดกับดัก กับดัก กับดัก ผมจำไม่ได้ละอะไรดีมั้ง <laughs> เป็นตามความแรง ดับเบิลยู อาร์ นี่ขโมยไหม เออ วัดดวง ไม่ใส่ไม่ได้ อ๋อ ใส่ตัวนี้ไปแล้วนะ มัน limit สองนี่ว่า อืม การ์ดที่มีคำว่า limit จะใส่ใส่ได้ตามจำนวนนั้นเท่านั้นนะครับ เพื่อคนไม่รู้ limit สองก็คือใส่ได้แค่สองใบเท่านั้น อืม แต่น่าจะรู้กันหมดแล้วมั้ง <laughs> เฮ้ย นี่ดาว ดาวเกต ทำอะไรได้นะ เมื่อตีมา เอา monster ทุกใบที่สภาพโจมตี กับเขา deck โอ้แต่ต้อง direct attack นะ อืม เอาประมาณนี้แหละ วันนี้ออกไปไหมเก่งอะ วันนี้ไม่จำเป็น อ่า โอเคมั้ง ยังยังยัง ผมใส่ไข่เพิ่มได้ไหม อืม ดีปอายไหม ได้เหรอดีปอาย ไข่นี่ไปไว้อืม ได้เกินมาใบหนึ่งนะยี่สิบเอ็ด อ่า นี่ออกมาไม่จำเป็น มา บอบดีเอาไว้ลดพลังศัตรูได้ บูไอสามพันสามพันมันก็เยอะอยู่แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ เดมอนเชนไหมนี่ผมมีเดมอนเชนด้วยนะ เดี๋ยวมาแน่นะ ไปตบโชว์หน่อย ไปได้ เล่นสดโชว์เลยนะ ยุคนี้ต้องเล่นได้อยู่ป่ะนะ เฮ้ยมันก็เจอโอ้มันก็เจอแต่เจอแต่พวกแรงบรอนนะดิใช่ไหมเจอแต่พวกออนใช่ป่ะ เออก็ไม่ค่อยสมน้ำสมเนื้อเลยว่ะไม่เป็นไรหรอกอีกฝ่ายอาจจะเก่งก็ได้อะ อีกฝ่ายอาจจะแบบ แรงลดเหมือนกันเพิ่งกลับมาเล่น <laughs> ดูดิจะเจอใครเปิดมาจะเจอเด็กอะไรมั้ง ช่วงนี้เขาเล่นเด็กอะไรกันวะอุ้ยนี่มัน ตัวไม่เลยว่ายูยะ ดูลัมโชว์ใช่ไหมเพนดูลัม ผมว่าเพนดูลัมก็งั้นงั้นมั้งไม่แน่ใจ เฮ้ยเด็กเยอะว่ะนี่เซกช่องใช่ป่ะ โคตรเฟี้ยวเลยมีช่องเพิ่มมาสองช่อง ช่องเพนดูลัม ถ้าปกติมันจะไม่มีใช่ไหม ผมไม่เริ่มก่อนโชคร้ายว่ะ แล้วมอบใครไป ก็มอบคู่นะ ตบแผนมันไว้ ชาร์เอนโดร มาเลยขอโชว์พลังยุคใหม่หน่อย ดูหน่อยพลังเป็นยังไง แล้วสเกลแปด โอ้ยมันโชคดีว่ะ เอ้ยมันเหลือสี่ถ้าไม่ใช้โอ้เนี่ยมันโชคดีว่ะท่าน <laughs> ดูดิ มันจวดเทพจังวะ อืมไม่ธรรมดา มาเลยพินุล่ำชงคัน เฮ้ยเฮ้ยแต่มันโดนรีมูฟไปจบเลยใช่ไหมเพราะถือว่าเป็นการ์ดเวทมนต์เว้ย แต่มันโชคดีนะเนี่ยมันจวดได้สองใบนะตั้งแต่เริ่มเกมอ่ะใช่ป่ะทุกคนเออ มันแจ้งมาคนละใบเพื่อละคนยังได้ เอาไม่เรียกละเพื่อน รออะไร เดี๋ยวสิเฮ้ย เฮ้ยรับอยู่เหรอเฮ้ย มาแล้วเพนดูลัมซัมมอน ไหนดูสิบอกมันจะเป็นไม่เหมือนในการ์ตูนเลย เหมือนในอนิเมะ กี่ตัวหนึ่งสองโอ้ยหมดมือว่ะ ผมจะแพ้ไหมเนี่ย ตัวอินเทอร์เมทอะไรเงี้ย ก็ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ target หนึ่งใบ แต่คนจะแพ้ไหมนะ เฮ้ยอย่าล็อกนะตีเข้ามาตีมาเลยเจ้าหนู มาเลยเออนั่นแหละ เออเอาไปเถอะ เหลือพันห้าไม่ตาย เออเอาไปใช้ไม่ได้ไม่เป็นไร เฮ้อ เจ็บหนักสาหัส ใช้ตัวนี้ Spirit of White ดีไหมหรือเรียกบัวไม่ออก Spirit of White ดีกว่า สกิลมาลง รีมูฟการ์ดไว้กับดักหนึ่งใบบนสนามฝั่งตรงข้ามได้ รีมูฟเพนดูลัมออกไปเลย อุ้ยมาพอดีเว้ย นี่จั่วเทปเป็นไง เจ้าคิดผิดแล้วล่ะ ฟินโค อืมตัวไหนดี ตัวนี้แบนสุสานฝั่งตรงข้ามได้น่าเอาตัวนี้มายิงเลย เอาเน็ตผมไปเลย ฟินโคชงคัน โอคาโน่ฟิน ไอ้เวอร์มิเลียมดากอนแล้วก็สกิลไข่ มานี่บูอายไวท์ดราก้อน ก็บุคคโนยิงได้ยิงบุคโน เอาไข่ขาวออก แล้วยิงการ์ดหนึ่งใบยิงอะไรดียิงนี่เนี่ย นี่ทำไม่ได้เมื่อลงแบบโอ้ใช้ไม่ได้แล้วยิงไป เกะกะ แล้วก็ตีสด อ่าใช้เวทไม่ได้ช่างมัน อืม ดูสิมันหมดมือแล้วข้อเสียเป็นดูลัมนะทุกท่านมือหมดเร็ว ดูดิมันจั่วรายการอะไรพลิกเกมไหมเพื่อน โชว์พระเองหน่อยมือการมอบอ่ะน่ากลัวไป เล่นยากนะฝั่งของเขา เว้ยเน็ตผมเฮ้ยทำไม่ได้ เมื่อมอนเตอร์คอนโทรล คนสามคนนี้อยากได้ลงสารไม่เหียให้ใช้เป็นได้เลย แล้วก็มีสองสกิลอะไร แท็กตีโดยตรงอ่ะเอาไปเอาไป คือเจ็บจังเลย เฮ้ยผมจะแพ้ไหมเนี่ย แต่ว่ากันโอเค อืมไงต่อ แค่เนี้ย จัว งูใคร อ่าใช้ยิงการหลังนะเอาใส่ เฮ้ยอ๋อมันรีมูฟจากมือก็ได้เว้ยเอาไงดีอ่ะ รีมูฟจากมือดีกว่า เพื่ออะไรวะ <laughs> งงตัวเอง เฮ้ยขามาขัดมันมอบไปทำอะไรวะเนี่ยโอ้มันอ้างมาเล่าผมได้ ตีมันไว้ อ่ะเรื่องของมัน โชว์หน่อยเพื่อนจั่วเทป ยูยะ เอ้ยผมลืมเปิดเสียงเกมแน่เลยเสียงตอนมันเสียง ตัวภาคไม่ได้เปิด เนี่ยไม่มีเสียงพูดเลย เอ้ายอมแพ้โธ่ ยังไม่เห็นพลังมากเลยวันนี้ผมเจอเวลน้อยนะอืม ก็ไม่ได้ผมอยากกลับมาเล่นแล้วเจอแบบคนเก่งๆอยู่อยากรู้ว่ามันไปถึงไหนแล้วเกมนี้ ไม่ได้เล่นนานนี่อะไรอ่ะ อ๋ออ๋อเน็ตไม่ดี อ๋อพวกรางวัลนะ อือฮึโหมันเล่นนานเลย ไอ้ขอเจอเหนียวเหนียวหน่อย ผมเลิกเล่นเอ้ยเออผมเล่นตอนฮาโอจูไดเข้าอ่ะ ไม่นานนี่ว่า ใช่ไหมเออ ไม่หรือไงวะลืม <laughs> ช่างมันเถอะ อ่าโจโนอุจิ อืมเจอโจโนอุจิ เด็กอะไรวะโจโนอุจิ ชนะตานี้แรงขึ้นน้องมาแรงบอลนะ อัลติเมทแต่ว่าไม่ผมเริ่มก่อนวะ แอล พี Boost โอ้โหมือคนเน่าเลย เดี๋ยวเธอต้องไปน้องโจใครนะ สองใบคลาสเอนโด เธอของเจ้าแล้วโจโนอุจิ ไม่เชิญเด็กมันใส่เยอะจังวะยี่สิบสองใบนะ ก็ปกตินะอืมไม่เยอะมาก แต่ก็เยอะนะเกินยี่สิบ มาเลย อ่า พี่ฟ้ามันคิดเยอะนะพวกแรงน้อยๆอะ <laughs> แบบมือใหม่หัดเล่นนะ มือใหม่ เดี๋ยวสิเพื่อน อืม เสร็จยัง มาคลิปเดี๋ยวคลิปนาน <laughs> โอเคมอนมอนเตอร์ไปเดี๋ยวแล้วจะรู้ไม่เด็กอะไรเนี่ย โอ้แล้วผมไม่มีมอนลงเลยนะนี่ต้องแบบพี่นี่จบเทิร์นยังไว <laughs> ทำอะไรไม่ได้ อืมเดี๋ยวให้ คลิปมันยาวให้ <laughs> ลงมาเร็วๆมันมี Extra Deck ด้วยนะ Exceed Synchro หรือ Fusion ไม่ใช่มั้งนะ มาแล้วตัวอะไร เฮ้ย <laughs> อะไรวะเด็กยูหยาเหรอเอเทเมดเอาไปจิ๊บจิ๊บ นั่นเด็กอะไรวะ มือใหม่แน่เลย โอ้ แล้วก็ผมก็มีมอนเตอร์ลงพอดีนะ จบเทิร์น อืม โคนิชาน draw ผมพากเอง <laughs> อะไรวะไปเลยอัญเชิญมอนเตอร์มาตั้งโจมตี ชื่ออะไรวะเฮ้ยเอ็นเทอร์เมดอีกแล้วล่ะ ไม่ใช่โอ้เฮ้ยไม่ใช่นี่โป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 อะไรนะใช่ปะ โอ้ยโอ้ยมันดับเครื่องชนมันเล่นเด็กอีกไปดูล่ำเว้ย เฮ้ยอะไรมึงเจอการ์ดกับดักยอผมเอาไปเฮ้ยเหลียวนี้ดีวะ เฮ้ยเอาเข้าเด็กดีกว่ามันมาเยอะ <laughs> ไปหมด วับ เออเข้าเด็กดีกว่า เดี๋ยวมันเอ็กซีมานะถ้ามันเอา แล้วผมก็ยังไม่มีมอนเตอร์ลงเลยดิเฮ้ย ไอ้พวกนั้นหายไปไหนหมดวะพวกไข่อะ มาเลย มาแล้วตัวอะไรอุ้ยแปดตายไหมเนี่ยเมื่อการนี้ทำลายมอนเตอร์โซ่ลูกตายคุณสามารถนำมอนเตอร์เลเวลห้าที่เป็นเพนดุลัมเข้าเด็กไอ้ขึ้นมือได้ โอ้ ยูมูมันสำคัญไปไกลๆไป นานี้ ยังไงจบเธอแล้วเทอชั่น โรเฮ้ยมาแล้วเว้ยอ่ามึงเจอนี่กาเมมอนคาร์ดออฟเทอร์คอนทิ้งมอนเตอร์จูเนอร์บงหนึ่งไป จั่วสองใบอ่า ต่อไปแอคทีฟสกิล อัลติเมทแล้วก็โชบูไอสองใบ เสกการ์ดฟิวชั่นขึ้นมามันเสกมาเลยนะไม่ได้เรียก การ์ดฟิวชั่นมาเลยบูไอสองหัว เฮ้ยผมชนะยังเนี่ย เฮ้ยเจ้าแพ้แล้วล่ะจนงูจิ ฝากใช้การ์ดไวมอนชุบชีวิตบูไอ เชิญมอนเตอร์พอมังกรในสุสานจากแบบพิเศษได้หนึ่งตัวตั้งโจมตีตามป้องกันก็ได้จะมาตั้งโจมตีบูไอ เสียเวลา ไปเลย บูไอใบแรกแล้วก็บูไอสองหัวปิดเกมโอ้ลาก่อน เป็นมือใหม่ที่ไม่ธรรมดาจริงๆ <laughs> ผมเจอเด็ก ไม่ทำไมเจอเด็กที่น้ำสองตาวะ ผมว่ามันมันแบบนี้เนอะ เหมือนจะโหดแต่ไม่โหด <laughs> เลยคนคนเลยซื้อเยอะ อ่าแรงวันหก เฮ้ยมันยังไงวะจากห้าไปหกใช่ไหม อันนี้คืออะไรวะเมื่อกี้เออ อีกตาเดียวพอนะ ไหนผมขอลอง return ดูดิ ผมอาจจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Yu-Gi-Oh! DuelLinks เพิ่มก็ได้ผมก็เป็น duelist เหมือนกัน duelist แท้จริงนะผม อะไร ยูยะอีกแล้ว เพนดูลัมไหม ใช่ไหมเพนดูลัม แล้วผมก็เริ่มก่อนสามตาติดแล้วนะ จะบ้าตาย อัลติเมทแล้วก่อน นี่ tuning up the heat ใช่ไหม จะเสกช่องเอาไม่ใช่เสกช่องเหรอ งงเว้ย อะไรวะแล้วก็เหมือนเดิมสเป๊ะ ไงดี อันนี้เนาะขัดได้ แล้วก็วอร์ปดีไปก่อน พาเรนโด ไม่ใช่วอร์ปดีอะไรนะ คุมิติคุกมิติอ่า มาแล้วจวดการ์ด มันเล่นเด็กอะไรวะ เด็กยี่สิบสามใบอีกแล้วใส่เด็กเยอะจังวะพวกนี้ เอ้ายอมแพ้เฮ้ยเอ้าเฮ้ย มันยอมแพ้ทุกท่าน อะไรครับเนี่ย เออแล้วก็นี่กิจกรรมใหม่ใช่ไหมเออเนี่ยชนะสามตาแล้วจะได้อะไรวะ เป็นรูปเพชรใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยคืออะไรชนะสามตา อะไร you have to โอเค อ๋อมันจะได้อีกทีอ๋อมันจะได้ตอนเวลาหมดใช่ไหมเข้าใจละ ก็นึงผมขออีกตาแล้วกันนะคลิปอาจจะยาวหน่อยทนดูหน่อยนะทุกคน ปกติคลิปผมก็ไม่มีคนดูเหรอ เศร้า <laughs> ยอยอมา ตาตาแถม ดูดิเด็กอะไร เจอแบบเมตาไหมอยากรู้ไหมผมมันอยู่ยะ ฟาร์มเวลกันหรือไงพวกมึงเนี่ย อ่าเอ้ยผมเริ่มก้อนซี่ตาติดโอ้ ชนะตานี้ขึ้น มาแล้วจูนิ่งออฟไอดี ให้มันไม่เสกเสกช่องมาทำไมวะ ช่างมันแล้วกันนะอุ้ยเอาไงดีทุกท่าน เฮ้ยผมว่าผมเชื่อมั่นผมจะจบเธออย่างเงี้ยแหละ อ่ามาเลยทุกท่าน มาเลยเจ้าหนู แล้วมันมีเอ็กต้าเด็กใบเดียวเลยนะเอ็กต้าเด็กใบเดียวตัวอะไรวะ ใส่มาทำไมใบเดียว เอ็กซีนะฟิวชั่น เพนดูลัมเซตติ้งโอ้ยมันมาแล้วสเกลแปดแล้วมันโชคดีจังวะมันมีใบเดียวไหมหรอท่านใช่ไหม เออเอามาคู่เฉยๆเหรอ มาแล้วแอมเชิญมอนสเตอร์เฮ้ยนี่มันเด็กเมจิเชียนคุง นะฮะวงแหวนเวท อันนี้ผมจำได้นะวงแหวนเวทนะเปิดสามเอาเมจิเชียนใช่ไหมแล้วก็ท่านเชิญแบ็คเมจิเชียนจะรีมูฟการ์ดได้หนึ่งใบ มันเก่งจริงมาเลยไอ้หนูเฮือต่อไป มันเล่นคู่กับเอ๊ะมันเอาเมจิเชียนมาเล่นคู่กับเด็กเพนดูลัมเหรอ โอ้มันติดเมจิเชียนใช่ไหมตัวนี้เป็นจอมเวทเหมือนกัน ได้มั้งนะผมไม่ค่อยแน่ใจ เดี๋ยวเราไปหาบล็อกใหม่ดูดีกว่า การเวทมนต์ทิ้ง จัวสงบ่อย จึกเฮ้ยมันมีคัดเว้ย การอะไรวะ อ๋อตกใจฮะ แค่เรียกแบ็คเมจิเชียนมาสองใบจากมือจากเด็ก แล้วก็มีเอฟเฟกต์ขี้โกงมัน สามารถ cancel เอฟเฟกต์ได้ จากสุสานบานิการนี้สุสานออก เรียกอีกใบหนึ่ง อุ้ยเต็ม field เลยพอจะแพ้ไหมนะ เฮ้ยมันเป็นเอ็กซีตัวนั้นแน่เลยแรงเจ็ดเลย ไม่ชิบหายละอืมไงดีครับ เฮ้ยไม่อะไรผมเรียกบูไอได้นี่ว่าเอฟเฟกต์ไข่ แล้วจบเธออย่างนี้ละ มอบไอ้มอบมอบคูไว้เพื่อตาย ใช้ไข่ ไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกสปริตออฟไว้หรอก เรียกแบ็คเมจิเชียนมาเลยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> บูไอเนี่ย อุ้ยเขาอีก อ่า มอบคู่ไว้ไป มาเลยเจ้าน้อง เอ็กซีแรงเจ็ด ต้องเอ็กซีแรงเจ็ดจอมเวทนั่นแน่นอนผมว่าต้องใช้ อุ้ยวงแหวนเวทมาแล้ว ไงต่อจ๊ะ มันจะคอมโบรีมูฟนี่ว่า อือฮึทำไมทีจะพี่ อือฮึ โอ้ไม่โหมือมันโคตรดีเลยว่ะท่าน <laughs> แต่เป็นแต่งั้นแหละ เพราะมันไม่มีอะไรเรียกไปแล้วมันเซตมางั้นแหละ อืมไงต่อก็ต้องเอ็กซีแล้วนะพลังมันสู้ไม่ได้ เอ็กซีช่วงข้างนี่มาแล้ว เฮ้ยอันนี้มันใช้ยังไงวะ เดี๋ยวคอนโทรล เฮ้ยใช้ไม่ได้ว่ะอุ้ยผมแพ้ไหมเนี่ย อืมเฮ้ยยังมีหวังว่ะครับมามามา เตะแพ้แล้วมั้งเนี่ย อุ้ยรีมูฟการ์ดไอ้ห้ามรีมูฟคุมไปตีผมไปท่าน รีมูฟบูอายใช่ไหม นี่ไม่ได้ชื่อเมจิเชียนได้อยู่ ไปโดนรีมูฟเอาบูอายลงสายก่อน อันนี้ไม่ได้ชื่อเมจิเชียน โอเคมีซิดลอสอยู่ อันนี้ไม่ใช่เธอละครั้งว่ะเอ้ยโอเคมามามา ได้อยู่อันนี้ไม่ได้ชื่อเมจิเชียน ไอการนี้มันต้องใช้กับเมจิเชียนเท่านั้นเอ้าใช้ได้เหรอ อ๋อมันกัดมันกัน อืม อ่ะ อืมมาไอ้หนู ไม่เป็นไร ผมคำนวณไว้อยู่แล้ว <laughs> มาไฟเวง มาบัวไอ ไม่มีเสียงพากย์เสร็จอ่ะ อ่าโธ่ใช้ไปเธอละครั้งไงฮะ ต้องไม่ได้เล่าเจอเธอต้องไปโก มาปีป่ะ อืมโธ่ ไฟนอลเธอแล้วมึง โอ้เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวต้องยิงไอ้นี่ทิ้งใช่ไหม ไม่ยากกว่าดีแล้วนะ โอ้จวนเน่าด้วยว่ะ เอาไงดี ต้องเชิญตัวนี้ไปแล้วมั้ย ตีสดไหม ต้องเอาตัวนี้ยิงเวทพื้นหลังทิ้งก่อน เพราะถ้ามันลงแบบไม่เช่น มาได้เราจะเสียเปรียบ คือไงดีวะ อืมถ้าเราเอาตัวนั้นลงมายิงทิ้งตี มันจะใช้มันเช่นยังไงวะเออได้อยู่นะ มามามาว่าผมว่าจูนิ่งมา กิ้วมาลง ไข่ขาวไหมไข่เหลืองไม่ประโยชน์ละ ไข่ขาวดีกว่า บูคาโน่ กี้ผมไปกดเลยวะเออช่างมันนี่แหละ มึกมาเลย โรเมเลียน เอาตัวนี้ออก ยิงแบบไม่เชียนดีไหม ยิงแบบไม่เชียนดีกว่า เออน่าจะดีอะ นี่เป็นไงผมเล่นพลาดเปล่ามั่วมาแล้ว ตีตัวนี้ มีเอกตีแค่ใบเดียวไง อืมวัดดวง ไอ้แบบไม่เชื่อหมดเด็กนี่ว่า <laughs> มันหมดเด็กแล้ว ไอ้นี่มันต้องยังไงนะต้องไม่เชียนลงอืม ผมก็รอดแล้วแซมเซตไม่ได้ด้วยโซนเต็ม วิ่งวิ่งอันนี้น็อกมากป่ะตัวอะไร โคตรตกใจ อือฮึไงต่อมัน defense มันเยอะจังวะ ว้า อืมไงต่อดิมันเป็นหน้าอ๋อใช่ใช่ใช่ สองหัวมา แล้วก็ยิงอืม perfect แล้วเป็นงนะจูเนอร์ก็พอไหมเนี่ย ไม่พอ สองหัวพอนะ ต้องเอาตัวนี้ออก ยิงทิ้ง ยิงไอ้เนี่ยทิ้งอ่ะ หรือว่า เอาบัวขึ้น แล้วก็ใช้ Active Skill ปึ๊บปึ๊บ สองหัว ตี monster ได้สองครั้งผมจะเอฟเฟกต์มันได้ ใช่ป่ะมันตีสองครั้งตียังไงวะ การนี้สามารถโจมตี monster ได้สองครั้งอ๋อตีมอนได้สองตัวอือฮึ แล้วก็ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้โอเคใช่ใช่ใช่ นะผมยิงพิลูล่ามันทิ้งไปละ battle ตาย ก็สองถึงเจ็ดเจ็บเจ็บไป เท่ากันแล้วเพื่อน ดูการพลิกเกมหน่อยเพื่อน เอาไงเพื่อน โอ้ยมันยังมีอ๋อตกใจ เอ้ยชิบหายมีจูเนอร์สุสานไหมเนี่ย ไม่มี การอันตรายนะ เอาไงดีท่านไม่หรอกผมก็ไอ้นี่แม่งเลย <laughs> สั่งเวยสองตัว <laughs> อ๋อ แล้วก็ใช้ skill เมื่อลง <laughs> คุ้มไหมนะ เอาอันนี้ออก อ่าคุ้มโถ จบเกมแล้วท่านเฮ้อเฮ้อเฮ้อไปปิดฉากเลยเจ้านี่โอ้ จะอยู่ยากตีตาติด จบเกม อย่างสวยงาม ก็ยังไม่อันนี้บ้างพอนะผมผมต้องลองเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ จะได้รู้ว่าเป็นยังไงอันนี้แรงมันน้อยนะผมกลับมาเล่นสดเลยไง เลยยังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ อ่า ปึ๊บอ๋อนี่ไงมันจะเป็นตามเวลาใช่ไหม ก็ยังงกเหมือนเดิมนะแจกแค่ยี่สิบเม็ดเนี่ยเปิดได้สักซองไหม โอเคครับ อ่างั้นจบไปที่เรียบร้อยนะครับกับการลองกลับมาเล่นดูของผม ก็ถือว่าสนุกดีก็ว่าจะลองเล่นยาวๆเลยอีกทีแต่ตอนนี้มีบล็อกใหม่ด้วยบล็อกบัตรอายใช่ไหม เปิดเปิดตัวเพนดูลัมอ๋อเป็นอยู่ไหนวะ กูจะเข้าไปดูกล้องไว้ ออสอาย นี่ออสไอ ขอดูซิมเพิลหน่อยนี่ไงออสไอเพนดูลัม ตัวสำคัญเฮ้ยมีเก้าแปดเลยเล่นกับโป๊ปนี่ว่าผมจำได้เก้าแปดเลดเดมอนล่างนี้แล้วก็ไอตัวนี้เฮ้ยเด็กเด็กซามูไรหรือว่าซามูไรไอมอนเตอร์ทางเล้งอ่ะโคตรเยอะ แล้วก็โฟกัสเจ็ต แล้วก็ตัว อีวิลฮีโร่เวฟฟิลเพนดูลัมนี่ไงแบ็คเมจิเชียนตัวนี้ นะฮะผมก็มีเด็กแบ็คเมจิเชียนมั้งนะจำไม่ได้ เพนดูลัมเยอะแยะ ไม่โหดมั้งผมว่าเออเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีเดี๋ยวค่อยมาพูดอีกทีดีกว่าว่าจะยังไงกับบอกนี้ดี skill skill เป็นยังไง สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแหละครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ขอสวัสดีครับ